วันหนึ่งพระภิกษุนั่งฉันภัตตาหารเช้า อีกาบินมาใกล้ๆ กาตัวนั้นก็เอาหัวสวมเขา ในเสวียนคมคม เสวียนก็ตัดคอกาขาด ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วก็สลดใจไปตามกัน จึงได้ไปกราบพระองค์ พระองค์ทรงแสดงเรื่องบุพกรรมให้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง เรื่องที่สอง เด็กเลี้ยงโค ถึงพบค่ำ ตอนโคเข้าคอกพบตัวเหี้ย วันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเหี้ยเข้า เด็กจะจับเป็นอาหารมื้อเย็น ไล่จับ แต่ตัวเหี้ยวิ่งเข้ารูไปก่อน รูลึก ขุดไม่ถึง ค่ำแล้วจึงกลบถมไว้ก่อน พรุ่งนี้มาขุดใหม่ พรุ่งนี้มาก็ลืมเรื่องกลบหลุมเหี้ย เหี้ยไม่ได้น้ำอาหารถึงเจ็ดวัน เด็กเลี้ยงโคจึงนึกขึ้นได้ ได้ขุดดินออกเอาเหี้ยออกมา เหี้ยหมดทางช่วยตัวเองแล้ว เด็กเกิดความสงสารไม่ฆ่า เอาไปปล่อยน้ำก็รอดตายมาได้ ต่อมาเด็กก็ออกบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา ได้เดินธุดงค์วัด ไปขอพักอยู่หมู่บ้านใกล้ๆ ชาวบ้านบอกว่า หมู่บ้านนี้มีเด็กมาก กลัวจะรบกวน จึงขอนิมนต์ให้ไปที่สงบ มีภูเขา มีถ้ำ อยู่ตรงโน้น คงจะสงบดี พระคุณเจ้าทั้งห้ารูปนั้น ก็ตามโยมนิมนต์ไว้ คืนนั้นเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้น คือ หินถล่มพังลงมา ปิดปากถ้ำ ทำให้พระออกมาไม่ได้ จึงติดอยู่ในถ้ำถึงเจ็ดวัน หยุดไม่เป็น เห็นไม่ถูก อันตรายมาก อันตรายมาก หยุดเป็น เห็นถูกปลอดภัยโดยประการทั้งปวง การเพ่งหรือกำหนด จะไม่เกิดความกำหนัดยินดีแล้ว ยังมีผลอันมหาศาล จิตที่มีความกำหนัด เหมือนคนมีหนี้ คนมีหนี้ก็เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะหนี้อะไรก็แล้วแต่ ละราคะเสียได้เป็นการดี จิตจะได้สบาย คลายความกังวล อย่างน้อย มุ่งหน้าสู่พรหมโลก ยังอีกก้าวเดียวก็ถึงนิพพานเท่านั้น ความมืดกับความสว่าง ต่างฟ้ากับดิน พูดถึงความสว่าง คือได้เข้าถึงปัญญาญาณแล้ว จะมองอะไรก็เห็นชัดเจนไปหมด ผู้อยู่ในความมืด ทรมานตัวเองมาก จะทำอะไรก็แสนทุกข์ แสนยาก แสนลำบากยากเย็นเข็ญใจ ชีวิตพ่อตั้งแต่เกิด ยังมองเห็นมัน ไม่ได้พบความสุข ความสมหวังกับอะไรสักอย่างเลย ทำงานหนักตั้งแต่รู้ว่าทำได้ โดนใช้ทำมาตลอด พ่อตายเสีย ชีวิตปราศจากพ่อ ก็เหมือนบ้านไม่มีหลังคา บ้านไม่มีหลังคา ฝนตก แดดออก ลำบากสักปานใด เป็นคนกำพร้าแม่ เหมือนบ้านไม่มีกระดานปูพื้น นอนกับดิน กินกับทราย หาสุขสบายมิได้ เกิดมาชาตินี้พอ ได้ชีวิตคุ้มค่าจริงๆ พ่อไม่เสียอะไรสักอย่าง มีแต่ได้กำไรกับชีวิตที่ผ่านมา พ่อได้ใช้คุ้มค่าแล้ว ชาตินี้ไม่มีอะไรจะให้เราเสียใจกับทุกอย่างที่ผ่านมา แม้แต่คำว่า ดีใจ เจ้าจงพยายามทำจิตใจให้ถึงจุดนี้ให้จงได้ ที่พากันลุ่มหลง มัวเมา ก็หยุดกันเสียเถิด ทุกสิ่งอย่างพอดีหมดแล้ว ธรรมชาติให้มาครบแล้ว นอกจากเราพร้อมหรือยัง ที่เราจะปฏิบัติตาม พี่รู้ สองน้องรู้ หนึ่งช่วย รู้ได้หลายคน จะมีคนรู้มากเอาเอง รู้หลายคน ดีกว่ารู้คนเดียว เก่งหลายคน ดีกว่าเก่งคนเดียว ถ้าจะเก่งก็ให้ชนะตนเองได้เป็นการดี บางครั้งให้แพ้ตนเอง แต่เอาชนะตนเอง ให้ชนะตนเองได้เหมือน วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนชนะคนทั้งโลก พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ชนะตนเองได้เป็นการดี คนที่ชนะตนเองนั้นมีน้อยนัก แต่แพ้ตัวนั้นมีมาก ไม่ต้องว่าใคร แม้แต่ตัวแทบจะยอมแพ้มันทุกวัน ชีวิตเราตั้งต้นใหม่ ว่าต่อไปนี้ ข้าพเจ้าต้องเจริญสติสัมปชัญญะให้มากขึ้น เพื่อจะมาบริหารกายใจให้สมบูรณ์ ในทางพระพุทธศาสนา เราต้องเตรียมอาวุธอันสำคัญยิ่งติดไว้ตลอดเวลา อาวุธอันสำคัญยิ่ง คือ สติ สังวรสำรวม ระวังไม่ผิดพลาด ไม่ว่าจะเกิดขึ้น ต้องให้สติเป็นผู้กลั่นกรองให้เรียบร้อยก่อน ค่อยตัดสินใจ สติ ผู้ต้องเป็นหลักใจ หรือเสาเขื่อนอันมั่นคง ถ้าเสาเขื่อนหรือเสาหลักหักแล้ว ไม่มีที่พึ่งพิงและ สติปัญญาจึงเหมือนเสาเขื่อนศาสนาอันมั่นคง ญาณสังวร สำรวมในญาณ คอยสอดส่องดูแลตลอดเวลา ไม่ให้พลาดพลั้งแม้แต่วินาทีเดียว ญาณคือความรู้เห็นจริง ตามความเป็นจริง ถ้าเป็นสัญญาจะไม่เห็นจริง ญาณเท่านั้น ผู้ตัดสินอันเด็ดขาดถูกต้อง พระพุทธองค์จึงใช้ญาณเป็นทางไปสู่พระนิพพาน เมื่อเราได้อาวุธอันวิเศษมาจากพระองค์เช่นนี้ เราจะไปหวั่นไหวกับอะไรเล่า พระพุทธองค์ให้ชุดคุ้มกันไว้หมดแล้ว ให้มั่นในโอวาทของพระองค์ เธอจะไม่ผิดหวังเลยในชาตินี้ นี่เป็นสำนวนชักชวน ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยอันแท้จริง นี้เป็นสิ่งที่ควรรีบด่วน ไม่ต้องผลัดวันประกันพรุ่ง สิ่งใดควรรีบด่วน ต้องรีบด่วน สิ่งใดควรช้า ก็ต้องช้า จึงจะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตได้ ถ้าช้าในเวลาที่รีบด่วน จึงเป็นนักปราชญ์ไม่ได้ ถ้าพูดตามความนิยมที่พูดกันบ่อย ก็เข้าทำนอง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีลม มีเรื่อง หมดลม ก็หมดเรื่อง ลม จึงจำเป็นอย่างยิ่ง มีลมไปต่อ หมดลมก็หยุด ดูลมให้สบาย เจ้าไม่หนักอะไรทั้งสิ้น ที่ไปบังคับให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ให้ดูความเปลี่ยนแปลงของเขาเท่านั้น ดูให้สบาย สบายจิตใจ จิตใจให้เบาเหมือนนุ่นหรือสำลี ที่เบาๆ ยิ่งหายใจเบาๆเท่าไหร่ จิตก็ต้องละเอียดไปตาม จนไม่มีผู้รู้ ผู้เป็น คำว่าเราเห็นก็ไม่มีอีกแล้ว การกำหนดบ่อยๆนั้น เป็นเพิ่มคะแนนให้กับตัว ยิ่งบวก ยิ่งมาก สิ่งที่เราทำก็มีแต่เพิ่ม ถ้าแต่ลบมันก็หมดไป จึงใช้คะแนนตัวเองก็ไม่ผิด ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำเร็จทุกอย่าง มีนกดูว่าว กาละเวก ใกล้สว่างเขาจะมาร้อง ทุกเสียง ได้ยินไกลมาก แต่ก็ชัดเจน มันเรียกให้เราลุก ปลุกให้เราตื่น ตื่นได้แล้วโว้ย ตื่นได้แล้วโว้ย ตื่นตื่น แล้วเราล่ะ ตื่นอยู่หรือหลับอยู่ ถาม ตอบ ตัวเองหรือยัง เมื่อไหร่จะให้คำตอบกันสักที ประตูห้องปิดกุญแจแล้ว ต้องปล่อยวาง ถ้าไม่ปล่อยวาง เราก็เข้าห้องนอนไม่ได้ ฉันใด ทุกสิ่งทุกอย่าง มีคำสอนของพระพุทธองค์สอนเราอยู่ตลอดเวลา ถ้ารู้จักมาใช้ เราจึงไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป โดยไม่ทำประโยชน์ให้ตนเองและส่วนรวม ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน กาลเวลากลืนชีวิตของพวกเราทุกวินาที วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้า หกโมง พระพุทธองค์ทรงมาเทศให้ฟังทั้งคืน สติปัญญาตื่นอยู่ทั้งคืน หลับไม่ลง แต่ปลงได้ จิตรู้ รู้ไม่ขาดระยะ ไหลมา เทมา จนรับไม่ทัน ถ้าปฏิบัติแล้วจะเข้าใจ อย่าคิดว่าพูดเกินกว่าเหตุ ธรรมะเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้บรรลุมาแล้ว นำสอนพวกเราให้ปฏิบัติตาม มีจุดไหนที่พระพุทธองค์ไม่สอนเรา ทุกวันนี้เราสนใจในคำสอนของพระองค์กี่เปอร์เซ็นต์ บุญธรรม กรรมแต่ง แต่ละคนก็พิจารณาเอาเอง ขอย้ำอีกว่า ทำไมพระพุทธจึงสอนให้ดูลมหายใจเข้าออก รู้สึกว่าเป็นของอยู่ใกล้ตัว ไม่ต้องเป็นภาระมาก เพราะอยู่กับเราจะดูเวลาไหน ก็ได้ไม่ต้องไปสร้างมาหลอกใคร ลวงใครทั้งนั้น ทุกวัน คนทั้งหลาย มักจะจับเงาในกระจก จับทั้งชาติ ก็ไม่เคยถูกเงาตัวเอง เงา มันแค่ภาพลวงเท่านั้นเอง มันจึงให้คำถาม คำตอบ ตัวเองไม่จบไม่สิ้นสักที ดูอานาปานสติคือ ดูลมหายใจเข้าออก ได้สติทุกลมหายใจเข้าออก เราสังเกตว่า เราจะมีพลังของสมาธิแน่นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าจะเปรียบว่า สูงยิ่งกว่าสิ่งใดจะเข้าถึงได้ ไม่มีสิ่งใดจะไปเปรอะเปื้อนได้ ห่างไกลจากกิเลสไปเรื่อย แทบจะมองไม่เห็นกันเลยล่ะชาตินี้ ประตูเปิดแล้ว ต้องเปิดปิดกุญแจให้แน่น ป้องกันขโมยทุกอย่าง ถ้าเปิดไม่ปิด เราก็เข้าที่นอนไม่ได้ เช่นคนนอนไม่หลับ เพราะมีอารมณ์ค้างอยู่ในใจ ปล่อยวางไม่ได้ ไม่เข้าใจว่า พักผ่อนแล้วก็ให้หย่อนใจ บางคนรู้แต่ให้กายพักผ่อน แต่ไม่ได้ผ่อนใจ ใจตึงเครียดอยู่กับอารมณ์ตลอดเวลา จิต จึงอย่าให้ตึงเครียด เบียดเบียนตัวเปล่าๆ เวลานอนก็นอนให้เป็นสุข นั่งให้เป็นสุข ยืนให้เป็นสุข เดินให้เป็นสุข กินให้เป็นสุข ไปมาให้เป็นสุข จะทุกข์กับเขาทำไมเล่า สุขอันแท้จริง นิพพานัง ปรมังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขทางโลก สุขอิงอามิตร เป็นสุข กอ สุข ไม่ใช่ ไม่ใช่สุข ขอ สุข สงบได้ ก็พ้นทุกข์ได้ สงบไม่ได้ ก็วุ่นวายต่อไป ใครจะช่วยเราได้ สุข ทุกข์ เกิดจากความไม่รู้จริงของเรา พระพุทธองค์ทรงตั้งชื่อสมมุติว่า อวิชชา ความไม่รู้จริง ห่อหุ้มจิตใจเอาไว้ วัฏฏะสงสาร วัฏฏะอยู่ตรงนี้เอง เมื่อไหร่เจ้าจะหาวิธีพังประตูคุกกันเสียที หรือจะยอมเป็นนักโทษตลอดกาล ตัดสินใจเอา วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าลังเลสงสัยอะไรนะ มองให้ทะลุปรุโปร่งตามความเป็นจริง เห็นจริงหมดสงสัย แล้วจิตจะหยุดนิ่งเอง ชีวิตเหมือนการเดินทาง เดินไปเจอพูดผีปีศาจ เขาก็จับเอาไปกิน ด้วยความกลัวตาย ก็ต้องวิ่งหนีจากความตาย ลำบากขึ้นเขาลงห้วย ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าบ้างก็ทนเอา เพราะกลัวตาย ยังไม่จบ ดันไปเจอช้างตกมันดุร้ายมาก เห็นอะไรมันก็ทำร้ายไปหมด แม้แต่คนมันก็ฆ่า ชายคนนี้ก็รีบหนีเอาตัวรอดตายไว้ก่อน วิ่งไปวิ่งไป ไปเจอต้นโพอยู่กลางทุ่งนาต้นหนึ่ง หวังว่าจะได้อาศัยให้ปลอดภัย ช้างตกมันก็ขับไล่ใกล้เข้ามาทุกที จึงตัดสินใจกระโดดขึ้นต้นโพ หวังอาศัยให้ปลอดภัย ปีนไปถึงกิ่งที่หนึ่ง ก็ยังเห็นว่าไม่ปลอดภัย ปีนขึ้นไปจนถึงกิ่งที่แปด ช้างตกมันก็ยิ่งเขย่าต้นไม้ เขย่าต้นไม้ เพื่อจะให้บุรุษคนนั้นตกลงมา จะได้ฆ่าให้ตาย แต่บุรุษคนนั้นก็ไม่ยอมปล่อยกิ่งไม้ บนกิ่งไม้มีผึ้งรวงใหญ่ ก็ขาดร่วงลงมาทั้งรัง บุรุษผู้นั้นทั้งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็ต้องทนเจ็บปวดจากผึ้งต่อย แต่ก็ยังพอได้กินน้ำพอประทังชีวิตไว้ ช้างก็ไม่ยอมหยุดสักที จนบุรุษคนนั้นร่วงลงไปสู่ก้นเหว ในก้นเหวนั้น มีกอไผ่เกิดอยู่ กะว่าจะอาศัยกอไผ่นี้แหละ เป็นที่อาศัยให้ปลอดภัย มองลงไปใต้เหวนั้น มีแต่อสรพิษเต็มไปหมด ต้นไผ่มันไม่แข็ง มันก็โน้มลง โน้มลง จนถึงดิน พวกอสรพิษก็จ้องจะเอาเป็นอาหารอันโอชะรสแหละ เพราะกลัวตายจึงได้ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากปากเหว ปากเหวก็มีแต่หินที่คม จะเกาะที่ไหน ปีนที่ไหน ก็มีแต่หินคมๆบาดเท้า จากเจ็บปวดสักปานใดก็ต้องทน จนกว่าจะพ้นจากความปวดนั้น สุดท้ายก็ขึ้นมาได้ ช้างตกมันก็หนีไปหมดแล้ว มองไปข้างหน้า เห็นแต่ทุ่งนาอันว่างเปล่า แล้วก็โล่งใจ ชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมา กว่าจะพ้นทุกข์ได้ ฝ่าฟันอุปสรรคขนาดไหน แต่ผู้มีปัญญาจะมองเห็นอุปสรรคทั้งหลาย เหมือนน้ำทิพย์ตกลงมาจากสวรรค์ มาชโลมใจให้มีกำลังสู้ต่อไป ปลาจะแข่งว่ายน้ำทวนกระแสได้ ต้องเป็นปลาที่เข้มแข็ง ปลาที่อ่อนแอ มักจะเป็นปลากำลังจะตาย ลอยตามน้ำ ตามยถากรรมเท่านั้น ฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาสู้กับทุกสิ่ง อย่าท้อ ท้อแต่อย่าถอย ถอยแต่อย่าทิ้ง เก็บเอาไว้พิจารณาต่อไป จนกว่ามันจะถึงจุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนสักแสนหาก็จะฝ่าฝน ลมแรงสักแสนลมก็สู้ลม แดดสักแสนแดดเราก็ฝ่าไปให้จงได้ กองไฟ ไฟจะแสบร้อนสักปานใด ก็จะฝ่ากองไฟ ลมทะเล เราจะสู้ด้วยเรือไม้ ลมทางใจ เราจะสู้ด้วยธรรม เพื่อจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานอันเป็นที่สิ้นสุด แห่งกองทุกข์ ม้าอาชาไนย มีฝีก้าวและกำลังจะวิ่งได้ไวกว่าม้าแก่ที่ไม่มีกำลัง และแก่มาก เช่น ผู้มีกำลัง สติปัญญาดี ก็จะมีวิสัยทัศน์ คิดกว้างไกลกว่าผู้ที่มีหัวคิด ไม่มีวิสัยทัศน์อะไรเลย นั่งซึมเศร้า หงอยเหงา คอยวันตาย จนถึงเวลาไหนเท่านั้น ชีวิตที่เกิดมาไม่ทำประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านเลย ประเภทนี้ ข้าพเจ้าได้พบเห็นมาก คนโบราณเคยพูดเป็นปริศนาธรรม ให้เราได้พิจารณาเป็นธรรมสอนใจว่า ถ้าอยากกินข้าว ให้ปลูกใส่บนหิน อยากมีศีล ให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ อยากมีคนแวะเยี่ยม ให้ฆ่าพวกเดียวกัน อยากมีสวรรค์ ให้นอนดินอยู่กับฝุ่น อยากอุ่น ให้อาบน้ำฤดูหนาว อยากกินปลา ให้ถือแหไปบนเขา อยากตกนรก ให้เข้าวัดฟังธรรม อยากกินข้าว ให้ปลูกใส่บนหิน หมายความว่า ถ้าใครไม่อยากอดให้ทำบุญใส่บาตรทุกวัน เกิดมาทุกภพชาติ จะได้ไม่อดอยาก อยากมีศีล ให้ฆ่าพ่อแม่ คือให้ฆ่าอวิชชาตัณหา อวิชชา เปรียบเหมือนพ่อ ตัณหา เปรียบเหมือนแม่ ผู้นำเรามาเกิด เมื่อมีพ่อแม่ ก็ย่อมมีความเกิด ไม่ใช่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดมา แต่ฆ่ากิเลสตัณหา เมื่ออวิชชาดับ ตัณหาก็ดับ เมื่อดับแล้ว ความเกิดจะมาจากไหน อยากมีคนแวะเยี่ยม ให้ค่าพวกเดียวกัน มัจฉริยะ ความตระหนี่เหนียวแน่น ไม่ยอมเสียสละให้คนอื่น ยึดมั่นถือว่าเป็นของเราตลอด มันเป็นพรรคพวกเรามาตลอดหลายภพชาติ เมื่อมีความตระหนี่ถี่เหนียวแน่นแล้ว ใครจะมาแวะเยี่ยมเรา อยากมีสวรรค์ ให้นอนดินอยู่กับฝุ่น หมายถึง พระอริยะเจ้า ถึงท่านจะอยู่กับดิน แต่จิตของท่านอยู่เหนือฝุ่น คือกิเลสตัณหา ฝุ่นคือกิเลสตัณหา จะไม่เกาะท่านได้เลย มองทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เป็นของว่างเปล่าจากตัวตน แม้แต่คำว่า กายและจิต เป็นเพียงสักแต่ว่ากาย พระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้แล้ว เป็นเพียงสักแต่ว่า เวทนา เป็นเพียงสักแต่ว่าจิต เป็นเพียงสักแต่ว่าธรรมเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เราจะเอาปฏิปทาของพระอริยเจ้ามาใช้ มองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า เมื่อเป็นของว่างเปล่าแล้ว เราจะเอาอะไรมาเป็นของเรา เพราะมันไม่มีอะไรที่เราจะเอาได้ แม้แต่คนตาย มันก็แสดงให้เราเห็น อยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาไปไม่ได้ มีเพียงแต่ร่างกาย สังขาร ธาตุน้ำก็คืนธาตุน้ำไป ธาตุลมก็คืนธาตุลมไป ธาตุไฟ ก็คืนธาตุไฟไป ธาตุดิน ก็คืนธาตุดินไป ไม่มีอะไรเอาไปได้ แต่กิเลสมันปิดตา ตัณหาปิดใจพวกเรา ทำให้พวกเราไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงของเรา ก็เลยทุกข์กันอยู่ตรงนี้